สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับ สวัสดีเพื่อนๆนักสะสมแล้วก็เพื่อนๆที่ให้กำลังใจกันมานะครับ ขอบคุณคุณมากครับวันนี้ก็เป็นเรื่องของธนบัตรอีกนะครับ เป็นเรื่องของธนบัตร วันนี้จะเป็นเรื่องของธนบัตร ชนิดราคา100 บาทนะครับ ธนบัตรชนิดราคา100 บาทที่เป็นชนิดแบบ ที่ระลึกนะครับ ที่ระลึกนะครับ ก็จะเป็นทำนอง กึ่งที่ระลึกกึ่งหมุนเวียนนะครับ เพราะสามารถ เอามาใช้หมุนเวียนในระบบได้นะครับ แล้วก็สามารถเก็บเป็นที่ระลึกก็ได้นะครับ เพราะว่าธนบัตรแต่ละ ฉบับเนี่ยก็สามารถใช้หนี้ได้ตามกฎหมายตามที่ธนบัตรบอกมาแล้ว แต่ถ้าเป็นธนบัตรที่ระลึกอ่ะเพื่อนๆบางท่านหรือนักสะสมบางท่านก็จะเก็บเป็นที่ระลึกไม่เอาออกมาใช้นะครับ เพราะฉะนั้นในการผลิตธนบัตรแต่ละครั้งแต่ละครั้งก็รูปแบบของธนบัตรด้านหน้าจะคล้ายๆกัน แต่ด้านหลังจะเป็น แปลงเปลี่ยนออกไป คือบางครั้งก็จะเปลี่ยนเป็นตามพระราชกรณียกิจ หรือว่าตามวาระต่างๆนะครับเอามาทำเป็นที่ระลึกนะครับ ธนบัตรเดิมๆก็จะเป็นธนบัตร ที่เราใช้หมุนเวียนทั่วไป ถ้าเป็นแบบอันนี้คือแบบ15อันนี้คือแบบ16นะครับ อันนี้คือแบบ15อันนี้คือแบบ 16.5 15.5 กับ 16.5 นะครับ เป็นที่ระลึกนะครับ เป็นที่ระลึกนะครับ สำหรับธนบัตรที่ระลึก บางท่านไม่เข้าใจคำว่าธนบัตรที่ระลึกนะครับธนบัตรที่ระลึกกับธนบัตรที่เราใช้ปกติทั่วไปจะไม่เหมือนกันนะครับ คือด้านหน้าจะเหมือนกัน ด้านหน้าจะเป็นอย่างนี้หมดนะครับ ส่วนด้านหลังก็ จะเป็นพระราชกรณียกิจ หรือว่าวาระสำคัญสำคัญต่างๆนะครับ ต่างๆแตกต่างกันไปนะครับนี่ครับ อันนี้จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ด้านหลัง ด้านหน้าจะไม่มีอะไรแปลกไปหน้าเพราะว่าด้านหน้าจะเป็นด้านหน้าที่เป็น แบบ หมุนเวียนทั่วไป จะเหมือนกันทุกอย่าง แต่จะเปลี่ยนเฉพาะด้านหลังอย่างเดียวนะครับ อันนี้คือแบบ15นะครับนี่แบบ15นะครับ อันนี้คือแบบ16นะครับ อันนี้ก็เป็น แบบ16ไอ้แบบ15นะครับ ที่เป็น ในวาระที่วันราชาภิเษกสมรสหรือว่า วันครบรอบ60 ปี วันบรมราชาอภิเษกนะครับราชาภิเษกนะครับ ก็จะเป็นวาระนี้นะครับ เป็นวาระนี้ที่เกี่ยวกับในหลวงรัชกาลที่ 9 กับ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะครับ พระพันปีหลวงนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นแบบปกติทั่วไปนะครับเป็นแบบเหมือนแบบ15ทั่วไป ส่วนด้านหลังนี่ก็จะเป็น พระบรมฉายาสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นะครับ ขณะทรงโบกพระหัตถ์ แล้วก็พระฉายาสาธิสลักษณ์สมเด็จ พระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะครับ ทรงประทับยืนเคียงข้างนะครับ นี่ครับ แล้วก็จะมี พระบรมฉายาสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9ทรงหลั่ง ทักษิโณทกในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกนะครับอันนี้คือ ที่ระลึกนะครับเป็นที่ระลึกนะครับ ด้านหน้าด้านหลังเป็นอย่างนี้ครับส่วนใบนี้ก็เป็นที่ระลึกอีกครับเป็นแบบ15เหมือนกันนะครับเป็นแบบเดียวกันนะครับ เป็นรุ่นเดียวกันนะครับแต่เป็นที่ระลึกอีกนะครับนี่ก็คือที่ระลึกอีกชนิดหนึ่งนะครับ เน้นนะครับแบบธนบัตรที่ระลึกกับธนบัตรหมุนเวียน รูปแบบจะเหมือนกันนะครับรูปแบบจะเหมือนกันที่จะเป็นกึ่งใช้หมุนเวียนกันรูปแบบด้านหน้าจะเหมือนกันแต่แตกต่างกันเฉพาะด้านหลังอย่างเดียวนะครับ บางท่านก็ไม่ได้เคยสังเกตด้านหลังนะครับแต่บางท่านถ้าเคยสังเกตด้านหลังก็จะเห็นแล้วก็จะสะดุดตาคือต้องเก็บไว้ครับไม่อยากเอาไปใช้นะครับเพราะว่าจะหา ชมใน อนาคตคงจะหาชมยากนะครับ ส่วนอันนี้นะครับอันนี้ก็เป็น ที่ระลึกในเรื่องในการ พระบรมโอรสาธิราชนะครับก็ในตำแหน่งใน ช่วงที่ยังไม่ได้ขึ้นครองราชย์นะครับ ก็ พระชนมพรรษา5รอบนะครับอันนี้นะครับ อันนี้ด้านหน้าก็เหมือนกันนะครับด้านหน้าเป็นปกติเหมือนกันนะครับ ส่วนด้านหลังก็จะเป็น พระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ ในหลวงรัชกาลที่10นะครับ และภาพพระราชพิธีสถาปนาเฉลิม พระนามาภิไธย สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชนะครับอันนี้เป็น ภาพที่ตอนที่ยังไม่ได้ขึ้นครองราชย์นะครับอันนี้ก็จะหาดูยากนะครับหาดูยากนะครับสำหรับ ธนบัตรที่ระลึกแบบนี้นะครับอันนี้เป็นแบบ15นะครับ แบบ15ทั่วไปนะครับอันนี้คือแบบ15นะครับนี่ครับนี่แบบ15นะครับ ด้านหน้าแบบ15ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นะครับแบบ15ส่วนอันนี้เป็นแบบ16นะครับส่วนอันนี้เป็นแบบ16นะครับแบบ16ก็ด้านหน้าก็จะเป็นอย่างนี้นะครับนี่คือแบบ16นะครับแบบ16ก็ฉลองพระองค์ คลุยนะครับ นี่แบบ16นะครับด้านหน้าก็จะเหมือนกันนะครับส่วนด้านหลังก็จะเป็น วาระต่างๆนะครับอันนี้ก็ เป็นรูปสมเด็จพระเทพนะครับแล้วก็ ทรงเสด็จตามในหลวงรัชกาลที่9ไปทำ พระราชกรณียกิจต่างๆนะครับอันนี้คือแบบ16เป็นที่ระลึกเหมือนกันนะครับอันนี้ก็ ส่วนอันนี้เป็นแบบ16เหมือนกันนะครับอันนี้เป็นรุ่นสุดท้ายนะครับรุ่นสุดท้ายนะครับของในหลวงรัชกาลที่9นะครับ เป็นแบบธนบัตร รุ่นสุดท้ายนะรุ่นสุดท้ายของในหลวงรัชกาลที่9อันนี้ก็ทรง เสด็จ พระราชกรณียกิจนะครับต่างๆนะครับในเสด็จเยือนนะครับแล้วก็มี อันนี้คงจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องน้ำนะครับเรื่องน้ำนะครับอันนี้ก็ นี่ทรงนั่ง น่าจะนั่งดูแผนที่นะครับอันนี้คือ ฝนเทียมนะครับอันนี้โครงการฝนเทียมนะครับอันนี้โครงการฝนเทียมนะครับอันนี้เป็นแบบ 16.5 นะครับเป็นแบบสุดท้ายนะครับแบบสุดท้ายของธนบัตรที่ระลึกรัชกาลที่9นะครับอันนี้นะครับอันนี้ก็ อันที่ระลึก รัชกาลที่9เหมือนกันแบบเดียวกันนะครับเป็นแบบ 16.5 เหมือนกันนะครับ นี่ นะครับเดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูอีกทีนึงนะครับทำให้ดูอีกทีนึงว่าแบบไหนจะรายละเอียดเป็นยังไงนะครับ ธนบัตรแบบ 16 กับแบบ 15 นะครับสองชนิดราคานะครับที่เป็นธนบัตรที่ระลึกนะครับ จะแตกต่างกับธนบัตรที่หมุนเวียนทั่วไปก็คือด้านหลังนะครับด้านหลังจะเปลี่ยนไปนั่นเองนะครับด้านหลังจะเปลี่ยนไปเดี๋ยวเท่าหน้าผมจะทำเอาแบบ 16เอาแบบธรรมดาหมุนเวียนทั่วไปกับแบบ ที่ระลึกมาเปรียบเทียบให้ดูว่าแตกต่างกันยังไงนะครับอันนี้มาทำที่ระลึกกันก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าคลิปต่อไปจะทำเป็นแบบ 15 ก็เป็นมีทั้งที่ระลึกแล้วก็ที่ใช้หมุนเวียนทั่วไปนะครับหรือว่าแบบ 16 ก็เป็นอย่างที่ระลึกแล้วก็ใช้หมุนเวียนทั่วไป จริงๆแล้วว่าเราจะเรียกกันในกึ่ง หมุนเวียนทั่วไปกึ่งที่ระลึกนะครับเพราะว่า ถ้าเกิดธนบัตรที่ระลึกจริงๆอ่ะมันจะรูปแบบจะไม่ใช่อย่างนี้นะครับอันนี้คือใช้หมุนเวียนด้วยแล้วก็ที่ระลึกด้วยนะครับเป็นกึ่งนะครับกึ่งอันนี้ก็เป็นทั้ง ที่ระลึกก็ได้แล้วก็ใช้หมุนเวียนทั่วไปก็ได้นะครับแต่ จริงๆแล้วอ่ะใครเห็นก็ไม่อยากจะเอาไปใช้นะครับเพราะว่าจะหายากนะครับอย่างเนี้ย ถ้าเราพลิกด้านหลังมาถ้าเราเห็นด้านหน้านะครับก็ปกติธรรมดาพอเราพลิกด้านหลังมาเห็นเนี่ย เห็นพระเทพบ้างเห็น ในหลวงบ้างเห็นในหลวงรัชกาลที่10บ้างแล้วยิ่งอันนี้นะครับยิ่งหาดูยากนะครับยิ่งหาดูยากนะครับอันนี้นะครับ อันนี้ยิ่งหาดูยากก็ สะดุดตาก็เก็บไว้นะครับเก็บไว้นะครับอนาคต จะไม่มีในสารระบบอีกแล้วนะครับจะระบบหมุนเวียนก็หรือ ใช้จ่ายทั่วไปก็จะไม่เจอธนบัตรชนิดอย่างนี้อีกแล้วก็จะเจอกันเฉพาะ พวกที่นักสะสมหรือร้านที่เขาสะสมไว้จำหน่ายเท่านั้นเองนะครับราคาก็สูงขึ้นสูงขึ้นยิ่งนานวันนานวันราคาก็ยิ่งสูงขึ้นและยิ่งเจอใหม่ๆยิ่งสูงขึ้นนะครับธนบัตรที่ไม่เคยผ่านการใช้งานเลยก็จะมีราคาสูงขึ้นนะครับ สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปธนบัตร ที่ระลึกราคา100 บาทนะครับแบบ15และแบบ16นะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปจะเอาแบบ15หรือว่าแบบ16ก็ได้นะครับเป็นที่ระลึกกับหมุนเวียนทั่วไปมา ทำด้วยกันนะครับจะดูข้อแตกต่างของกันของว่า15ที่ระลึกกับ15หมุนเวียนทั่วไปหรือ16ที่ระลึกหรือ16หมุนเวียนทั่วไปหรือแบบอย่างอื่นก็ได้นะครับที่เป็นที่ระลึกด้วยแล้วก็หมุนเวียนด้วยเอามาทำประกอบคู่ๆกันไปนะครับ สำหรับคลิปนี้วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากๆนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ